สวัสดีครับ
มอง
ตอนนี้มาอยู่กับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับค่าขนมนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่นัชยานะครับ ที่เมตตาเด็กๆนะครับ ของครอบครัวของพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่นัชยามากๆนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ คุณพี่เจนนี่ด้วยนะครับ ที่เป็นสะพานบุญนะครับ
จิ๋วทำไมไม่หันหน้า
วันนี้นะครับ ก็มีขนมนะครับ มาแจกนะครับ เด็กๆนะครับ มาให้กับเด็กน้อยนะครับ นี่นะครับ ชิว ชิวขอบคุณแล้ว
ขอบคุณ
ขอบคุณแล้ว
ครับ พีท สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พีทมานี่ พีท นี่มาทางนี้แล้ว มาดูทางนี้ พีทขอบคุณก่อน
อันเลยวางลง ขอบคุณค่ะก่อน เออ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พีทมานี่ พีท มาทางนี้แล้ว มาขอบคุณก่อนแล้ว สวัสดีจ้าก่อนแล้ว สวัสดีครับก่อน
สวัสดีจ้า
ครับ
ครับ เอานมไว้ก่อน สวัสดีครับดีๆแล้ว
เอานมไว้
ไว้ให้เอฟซีก่อน เอานมไว้ก่อน จ้าก่อน จ้า จ้า จ้า
เนยจ้าสวยๆลูก จ้าสวยๆ วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน
นี่นะครับ ก็มีขนมนะครับ
วางไว้ก่อนนะจ้า ขอบคุณ
นี่ จ้า พอแล้ว พอแล้ว น้องหนัก
น้องเยอะจริง โอ้ หนักแล้ว
หนักแล้ววางเลย เออ ยังเล็ก
เออ อันนี้ อ่ะ อุ้ย อันเดียว อันเดียว
อันเดียว
เอาอันเดียว อันเดียว เออ
นัดเอาตังค์มา ไว้ไปโรงเรียน
นัด นัด นัด
สวัสดีครับ นัดเอ้ย เข้าไปเอาตังค์
ดีครับก่อน
ไปเอาตังค์ก่อน
เอาไหมนัด
ไปเอา
มาเร็ว
ไปเอาเด้อ
เออ
ให้พี่นัท
นะ สวัสดีก่อน นี่ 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 ให้พี่นัท ให้พี่นัท ให้พี่นัท
เนยยังไม่หวัดดีเลย หวัดดีจ้าก่อนแล้ว ขอบคุณค่ะ
โอ้ พี่แพ็ค
บ่ค่อยกินเท่าไหร่หรอกแต่
นี่นะครับ เด็กๆก็กินอย่างมีความสุขนะครับ ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ก็ขอบพระคุณคุณพี่นัชยานะครับ อันแรกก็ขอบพระคุณนะครับ คุณพี่เจนนี่นะครับ ที่ท่านเป็นสะพานบุญนะครับ แกะให้น้องด้วย นุ่น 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 น้องแกะไม่ได้นะ
จิ๋วแกะให้น้องด้วย
ให้น้องเยอะมานี่จะตกเตียงอ่ะ
เยอะมานี่
นี่นะครับ ก็มีทั้งนมกล่องนะครับ แล้วก็ขนมนะครับของเด็กนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบพระคุณคุณพี่นัชยานะครับ ที่เมตตานะครับ เมตตาเด็กๆนะครับ ที่อยู่ร่วมกับครอบครัวนะครับ พ่อใหญ่ทองคูณ
ถ่ายรูป บอกไปถ่ายรูป ขึ้นไปบนเตียง
ตังเลยเต้ย ตัง
โอ้ ตังเลย เออ ตังร่วงหาย เก็บไว้
ตังอยู่สุขเจ้า
เอา วิ่งเข้าตะกุก เอาเลย วิ่งเข้าตะกุก
มันไปเรียน ไปเรียน
ครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณมากๆ นะครับ ขอบพระคุณคุณพี่นัชยานะครับ
นี่ อยู่ทางนี้ นี่ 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 หิ้วเอาให้น้อง
เอาอะไร
นั่นแหละ
จ้า
เอาขนมมาให้ด้วย